ดีจ้า วันนี้พี่กุ้งจะพาทำต้มกะทิปลาโอกับสับปะรดค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยนะคะที่เราขาดไม่ได้ นั่นก็คือปลาโอค่ะ วันนี้พี่กุ้งได้มาหนึ่งกิโลตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อ่า แล้วอันดับต่อไปก็คือสับปะรดค่ะ ที่จะทำให้น้ำต้มกะทิของเราเนี่ยอร่อยนะคะ ตัดความเลี่ยนของกะทิค่ะ มีตะไคร้สามต้น หอมกระเทียมบุบนะคะ ข่าหั่นแว่นบางๆนะคะ อ่า พริกไทยบุบ ขมิ้นบุบนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ทีนี้เรามาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ส่วนเครื่องปรุงพี่กุ้งขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลย หอมแดงกับกระเทียมบุบค่ะ นี่เลยค่ะ ข่าหั่นแว่นบางๆนะคะ ถ้าได้อ่อนๆยิ่งดีเลยค่ะ เราจะได้ทานได้ด้วยเนาะ แล้วนี่ค่ะ ขมิ้นของเรานะคะ บุบนะคะ เยอะๆเลยเพื่อสีสันสวยงามนะคะ และมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ คนนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะ พี่กุ้งขอปรุงรสเลยนะคะ ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา ปรุงแบบบางๆก่อนนะคะทุกคน แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรบ้านไหนนะคะ แล้วก็พริกไทยบุบนะคะ ใส่ลงไปเลยเพื่อความหอมค่ะ จากนั้นเราก็คนเล็กน้อยนะคะ อ่า พี่กุ้งก็ปิดฝารอมันเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ทำการนี่เลยค่ะ ใส่ปลาที่เราเตรียมเอาไว้นะคะทุกคน อ่า ปลาโอของเราเนาะ เนื้อแบบหนาๆ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เต็มคำกันไปเลยทีเดียวค่ะ ทำไม่ยากนะคะทุกคน ลองทำตามขั้นตอนที่พี่กุ้งบอกได้เลยนะคะส่วนการปรุงรสนะคะ เราก็ปรุงตามที่ อ่า แล้วแต่บ้านไหนนะคะ ชอบรสชาติยังไงนะคะ แต่ว่า อ่า ต้มตัวนี้ค่ะ มันจะมีหวาน หวานนำนะคะ หวาน หวานคือกำลังดีอะค่ะ เนาะ แต่มันจะออกไปทางหวานปลาเล่มปลาเล่มนิดนึงนะคะ อ่ะพี่กุ้งปิดฝานะคะ รอให้เดือดให้ปลาของเราเนี่ย สุกดีนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดฝาเพื่อ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะเราเปิดฝาดูค่ะ ก็ทีนี้ พี่กุ้งก็จะ ใส่นี่เลยค่ะสับปะรดค่ะ เราก็คน เล็กน้อยนะคะ อ่า จากนั้นก็ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อรอให้สับปะรดมันสุกแล้วเปื่อยนะคะจะได้มีน้ำสับปะรดออกมาเพื่อตัดเลี่ยนกับน้ำกะทินะคะ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะทุกคน ตรงนี้เนาะ เราก็จะ เปิดฝามันนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะถึงเวลาที่เราจะต้อง ชิมรสชาติกันแล้วนะคะ อ่าคนเล็กน้อยเนาะ ให้เครื่องมันเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะคะพี่กุ้งก็ต้องชิมแล้วล่ะค่ะเพื่อดูว่าได้รสชาติที่ต้องการหรือยังตรงส่วนนี้ล่ะค่ะทุกคนจะเพิ่มตามรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะไม่ว่าจะใส่ผงปรุงรสก็ได้ค่ะทุกคนเนาะ อ่าสำหรับของพี่กุ้งนะคะกำลังดีเลยค่ะ จากนั้นพี่กุ้งก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะเพิ่มความหอม ตามด้วย นี่ค่ะเพื่อความสวยงามนะคะพริกจินดาเนาะหั่นแฉลบ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มจืด นะต้มกะทิ ปลาโอของเรานะคะ